สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากิน ลาบหมูนะนี่ลาบหมู ลาบหมูเยอะแยะเลยโอ้โหน่ากินมาก กินลาบหมูแล้วก็ อ่อมปลาดุก อ่อมปลาดุกปลาดุกใส่ฟักทองอ่อมเขาเรียกอ่อมปลาดุกนะ ข้าวมีผัก กินลาบปลาดุก ผักไม่ค่อยมีแต่มีผักต้มอยู่ มะระต้ม มากินด้วยกัน สาระแหน่ ซื้อข้างล่างเพื่อนขาย มีอ่อมปลาดุก ลาบหมู วันนี้อากาศก็ ร้อนกลางวันร้อน กลางวันร้อนนะที่พัทยา กลางคืนก็ ไม่หนาวเท่าไหร่นะ ก็อยู่ได้ ก็ใส่เห็ดด้วย ใส่ปลาดุกเนี่ย ปลาดุก ลาบหมูอร่อย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ